สวัสดีเราได้นะครับพี่น้องรับชมแมวซีเอ็มนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับ แต่รู้แค่ว่า ลิงก์เกมอยู่ในคินนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกมแนวซามูไรนะครับ ซึ่ง ผมก็เคยเล่นกับเพื่อนรอบหนึ่งนะ
ว้าว
เกมมันโอเคสนุกดีเลย อยู่ในระดับที่ ซึ่งวิธีเล่นเนี่ยคุณต้องเดินเกิดมามันจะเกิดตรงนี้อ่ะคุณจะเกิดตรงนี้ แล้วเดินมา เห็นป้ายศาลเจ้าใช่ไหมครับ กด E เข้าไปฮะ มันจะไหว้ และมึงก็จะขามุย อ่าเนี่ยเนี่ยคือเกิดมามันจะมีคาตานะแบบนี้นะฮะ คลิกขวาเป็นการบล็อกคลิกเดี๋ยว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 
Slap.
お前はもう死んでいる。
อืมจะเอาเหรอเอาเหรอ กูรีวิวเกมอยู่ใจเย็น เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ แล้วก็แค่ไปไล่บูลลี่ชาวบ้านชาวช่องนะฮะ อ่า เกิดมาก็จะได้เป็นคาตานะก็มาหนึ่งอันนะครับ ทีนี้ อ่าเห็นไอ้นี่ไหมมันจะมีหอกบนหลัง หอกเนี่ย หอกมันต้องไป เอ้ย เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเซนโอ้โอ้บ้า ใจเย็นกูก็รีวิว map ของกู กูทำงานของกูมึงอะไรเนี่ย นี่ ถ้ามาการแบบว่ามาตรงเนี้ยมันจะมี นะครับ ตรงนี้มันจะมีหอก สามารถกด E เอามาได้นะจ๊ะ อ่ะสมมติว่าฟันแบบฟันหอกก็เอ๊ะ ฟันคนอ่ะตายโหแล้วเล่นไปเล่นมาเบื่อหอกทำไงอยากเล่นซามูไรอ่ะ อยากเล่นซามูไรทำไงวิ่งมาตรงนี้ฮะ แล้ววิ่งขึ้นขวาบนฮะ ถูกทางไปวะไม่ไม่ไม่ วิ่งไปซ้ายเดี๋ยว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 ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบ เนี่ยวิ่งมาซ้ายล่างมันจะมีซามูไรคุณกดเอานะครับ ก็จะได้เป็นซามูไรมาสโต แต่ว่าถามว่าเกมนี้มีอาวุธอีกอันไหมมี มีนะครับ แต่อาวุธอีกอันเนี่ย แค่คุณมีเงินคุณก็ได้มันมาแล้วนะครับ สีทองทองเห็นไหมล่ะ
ว้าว
<laughs> แค่คุณมีเงินคุณก็ได้มาแล้วนะฮะ เกมนี้ผม control แล้วเป็นการ shift lock นะ shift lock ได้กด control นะครับ กด shift เป็นการวิ่งกดหนึ่งเป็นการถืออาวุธนะ ถือว่าไม่ยากเกมนี้ไม่ยาก ก็ก็ก็ไปไล่ฟันคนเนี่ย epic อะ โอเคฮัท อืมซามูไรมา ลิงอยู่ใต้คลิปเลยผู้หญิงผู้หญิงก็เล่นได้โอ้โหผู้หญิงก็เล่นได้ผู้หญิงเล่นบูลลี่หมดอะ
กระตุกจิตกระชากใจ
โหดที่หมายเลย เอ้ยกูผู้หญิง ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายไอสัตว์แต่งตัวสเปลเลย